เลขเข้ามาค่ะก๋วยเตี๋ยวไหมคะโซสีและชาก็มีนะคะ อ่าคุณแม่ขาคะทำดีมากเลยจ้ะช่วยแม่เลี้ยงน้องแม่ขอบคุณมาก
ถ้าชอบผมร้องเพลงเนี่ยก็อย่าลืมมาฟังบ่อยๆนะครับ ผมเปิดหมวกแถวๆนี้แหละ มิโกโตะเนี่ยโตมาเป็นพี่ชายที่แสน
แม่คะหนูอยากกินซูชิเหมือนพี่ออนิว
ยังไม่ได้นะจ๊ะ ยังกินซูชิไม่ได้นะคะ เพราะว่าซูชิเนี่ยมันเป็นปลา
หนูอยากได้น้ำอุ่นๆ
เดี๋ยวพี่เช็คให้นะ นี่ก็อุ่นแล้วนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งร้อย Baby Challenge นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ ทำการเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องยูกินะคะ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ แล้วดูแบบสายตาน้อง แต่ที่เปลี่ยนผ้าอ้อมก็คือเหมือนจะสกปรกนะเนี่ย หรือว่าเราจะต้องทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ <laughs> น้องยูกิก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วน เอ่อออนิวนะคะ มาเล่นกับโซระนะคะ อุ้ย เขาน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ออนิวจ๊ะ มาเล่นกับน้องเหรอจ๊ะ อ๋อ ใช่ครับ มาเล่นกับน้องครับ อ๋อ ของเล่นน้องนี่ก็ น่ารักดีนะครับเนี่ย อ้าว แล้วตอนหนูเป็นเด็กหนูไม่ได้เล่นเหรอ หนูก็เล่น หนูก็เล่นเหมือนกัน เออ หนูก็เล่นเหมือนกันลูก ไม่ใช่หนูไม่ได้เล่นนะคะ หนูไม่ต้องน้อยใจนะ
อืมทำดีมากเลยจ้ะช่วยแม่เลี้ยงน้องแม่ขอบคุณมากเลยนะ เฮ้ยแม่ก็คาดหวังอ่ะ ว่าหนูจะรักน้องเพราะเห็นว่าหนูไม่ชอบน้องตอนน้องเกิดใช่ครับแต่ตอนนี้ผมก็รักน้องแล้วนะ ดีมากเลยจ้ะเป็นพี่เป็นน้องก็ต้องรักกันครับผม ยังไงเนี่ยผมก็จะต้องดูแลน้องให้ดีที่สุดละครับ เออ แล้วน้องเนี่ยจะโตได้เมื่อไหร่อ่ะผมไม่อยากฟังเสียงเด็กร้องไห้อ่ะมัน น่ารำคาญนะครับ คุณแม่ให้น้องโตไม่ได้เลยหรอครับยังไม่ได้หรอกจ้ะให้เด็กๆต้องมีทักษะก่อนนะโห นานเลยดิ
ทุกคนตอนนี้นะคะเราพา น้องออนิวนะคะกับคุณแม่นะคะมากันสองคนเนาะ มาที่งานเทศกาลนะคะ
เลขเข้ามาค่ะก๋วยเตี๋ยวไหมคะโซสีและชาก็มีนะคะ อ่าคุณแม่ขาคะขอเมี่ยงยวนหนึ่งที่ค่ะ อุ๊ย เมี่ยงยวนนี่อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาซื้อเมี่ยงยวนของเดียนโอ้ยอร่อยมากๆเลยค่ะ โอ้ยทุกคน
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เทศกาลอารมณ์ขันนะคะ เราก็จะเห็นทุกคนเนี่ยดื่มชานะคะ นี่ คุณยายคนนี้ก็ดื่มชา เดี๋ยวเราต้องไปดื่มชาบ้างไหมเนี่ย เนี่ยคุณยายคนนี้ก็ดื่มชา อื้อหือ ชารสชาติดีจังเลยเนี่ย ดื่มแล้วเนี่ยรู้สึกอารมณ์ดีจังเลยอ่ะ เออ แล้ว ชากลิ่นนี้นี่มันเหมือนกันไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องลองแล้วนะเนี่ย อุ๊ยทุกคน ก็คือมันมีชาสองกลิ่นเนาะ อ่า มีคนจุด เอ่อ ดอกไม้ไฟ เฮ้ย มีคนเล่นดอกไม้ไฟด้วย คือเราอ่ะต้องการแสงจากดอกไม้ไฟนะคะ คือตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดไฟแล้วนะคะ เอ่อ เหมือนปณิธานชุมชนในเมืองเนี่ย อัน แรกเนี่ยเราก็จะต้องผ่านช่วง เอ่อ เขาจุดดอกไม้ไฟนะคะ ขอบคุณ
แม่มากนะคะที่พาผมมา เอ่อ แม่ก็ดีใจนะที่หนูเป็นเด็กดีช่วงนี้ อุ๊ย แล้วนี่คือใครอ่ะ คุณฮันเหรอ
เอ่อ ไม่รู้นะคะ <laughs> เขามา มายืนคุยกับเรานะคะ แต่ว่าเป็นพ่อหนุ่มผิวแทนนะคะ เฮ้ย แล้วพ่อหนุ่มผมบลอนด์คนนี้ก็คือหล่อมากเลยอะทุกคน เราอยากมีลูกกับหนุ่มผมบลอนด์มากๆเลยนะคะ เออ ยังไงดี
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบผมร้องเพลงเนี่ยก็อย่าลืมมาฟังบ่อยๆนะครับ ผมเปิดหมวกแถวๆนี้แหละ เอ่อ คุณผู้หญิงเนี่ยสวยมากเลย ทุกคนเขาจุดพลุแล้วนะคะ
เฮ้ย ผู้สวย
นี่เราก็จะทำปณิธานสำเร็จแล้ว เพราะว่าเราได้แสง พลุจากเทศกาลอารมณ์ขันและอึกทึกครึกโครมนะคะ ตอนนี้นะคะเราลงมาที่ใต้คอนโดนะคะ เพื่อที่จะมาซื้อ เอ่อ สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเรากดซื้อก่อนเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปปลูกนะคะ เพราะว่าเราอยากมีลูกผู้หญิงเยอะๆนะคะ เราชอบแต่งซิมผู้หญิงมากเลยนะ แต่ทุกคนชอบให้เราแต่งซิมผู้ชายหรือแต่งซิมผู้หญิงนะคะ ก็เม้นบอกกันเข้ามาได้นะคะ ซื้อแอปเปิลไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าถ้ากินแอปเปิลเนี่ยจะได้ลูกผู้ชายนะคะ ถ้ากินสตรอเบอรี่เนี่ยจะได้ลูกผู้หญิงนะคะ ซื้อเชอร์รี่ ซื้อลิ้นจี่ไว้ด้วยนะคะ ปลูกมันเยอะๆเลยนะคะ ผลไม้เนาะ ทับทิมทับใจก็ซื้อไปนะ อ่ะ นี่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแผงแผงขายนะคะ อยู่ที่คอนโดนะคะ ก็ พูดคุยกับเขาสักหน่อยแนะนำตัวกับเขาสักนิดนึง ดูสิ เขาก็หน้าตาดี อ้าว ปิดร้านแล้ว กลับมาบ้านนะคะ มิโกโตะก็ดูแลน้องอย่างดีมากเลยอ่ะ ดูดิ ป้อนนมป้อนนม คือไม่พร่องเลยนะ มิโกโตะเนี่ยโตมาเป็นพี่ชายที่แสนดีจริงๆนะคะทุกคน ตอนเด็กก็ไม่ได้ถึงกับดื้อกับซนมากนะคะ แต่ว่าโตมาก็คือชาดีดีเลยนะคะ ดูแลน้องๆ คือแบบน่ารักมาก หน้าตาก็ดีจิตใจก็ดี คือเป็นเด็กดีจริงๆนะคะ ดูดิ เออ กินแล้วก็เลอะออกมานะ นี่ เลอะออกมามีฟองด้วยนะคะ ก็น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราให้มิโกโตะวางน้องลงนะคะ นี่ โอ๊ย หายไปไหน <laughs> วางน้องลงแล้วนะคะ
อ่า เอ้า เดี๋ยวนะเยโซละสามารถพลิกตัวได้แล้ว เฮ้ย ดีจัง
แต่ว่าตัวเนี่ยเหม็นชึ่งเลยนะคะทุกคน นี่การเกิดกลิ้งบนหน้าท้อง ก็คือโซล่าเนี่ยสามารถกลิ้งได้แล้วนะคะ เราอ่ะต้องให้เด็กเนี่ยสามารถลองอาหารได้ก่อนเนาะถึงจะให้โตนะคะ เดี๋ยวเราให้มิโกโตะนะคะ พาโซล่าเนี่ยไปอาบน้ำดีไหม เออเนี่ยขอให้อาบน้ำ พาโซล่าไปอาบน้ำก่อนนะคะ เอ้ย แล้วก็ส่วนยูกิก็ให้คุณแม่เนี่ยมาเอ่อเล่นกลิ้งด้วยกันนะคะ เนาะ ดูดิเขียวปื๋อเลย <laughs> นี่นี่นี่ยูกิ เดี๋ยวแม่พลิกตัวให้นะ เฮ้ย น่ารัก หนูต้องสู้ๆนะ โซล่าเขาพลิกตัวได้แล้วนะจ๊ะ หนูก็พยายามอะค่ะ ทุกคนแล้วมาดูโซล่า นี่ นี่โซล่า เฮ้ย แม่หนูโซล่า คือน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย น้ำเย็นจังเลยอ่ะพี่ ทำไมมันเย็นอย่างนี้น่ะ หนูอยากได้น้ำอุ่นๆ
เดี๋ยวพี่เช็คให้นะ นี่ก็อุ่นแล้วนะเนี่ย โอ้ ถ้าอุ่นกว่านี้ก็น่าจะร้อนแล้วนะคะ <laughs> อ่ะ นี่เปลี่ยนชุดแล้ว นี่มิโกโตะคือดูแลน้องดีมาก ส่วนหน้าที่การเก็บกวาดห้องก็อยู่ที่ออนิวนะคะ ออนิวก็จะเก็บพวกผ้าองค์ผ้าอ้อมให้น้องนะคะ ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องดีมากเลยทั้งมิโกโตะทั้งออนิว ทำงานได้ดีมากเลย ดูดิออนิว คือเราไม่ได้สั่งออนิวให้แบบเก็บผ้าอ้อมเก็บอะไรอย่างนี้เลยนะ แต่ออนิวทำเอง ออนิวเป็นเด็กขยันนะคะเนี่ย จะว่าไปนะคะ ตอนนี้เนี่ย เอ เราสามารถ อ่า ให้น้องได้ลองอาหารได้หรือยัง น่าจะยังนะคะอ่ะเดี๋ยวมาให้เล่นกลิ้งก่อนเนาะน้องจะได้แบบว่ากลิ้งกลิ้งนะคะนี่นี่นี่เลือกเล่นกลิ้งนะคะ ให้น้องแบบว่าฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะส่วนมัดเล็กเนี่ยก็ไม่เป็นไรมันมันไม่ได้ฟิกขนาดนั้นถ้าสมมุติว่าฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถให้น้องเนี่ยได้ลองอาหารได้นะคะเฮ้ยมิกาโตะ หนูออกมาทำการบ้านอยู่ข้างนอกเลยเหรอเนี่ย โอ้จะขยันอะไรขนาดนี้พ่อคุณ โอ้ คือแบบ พี่ครับเข้าไปทำการบ้านข้างในบ้านดีกว่าไหมเออพี่ว่าทำข้างนอกมีสมาธิกว่านะเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาเสียงดังนิดนึงโอ้ส่วนออนิวทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปโรงเรียน มิโกโตะต้องไปโรงเรียนแล้ว เออเอาไว้ก่อนก็ได้เนาะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเด็กๆก็ยังไงก็ยังไม่โตนะคะ ก็เดี๋ยวได้เกรด A เดี๋ยวน้องก็จะต้องโตนะคะอ่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยน้องๆกลับมาที่บ้านแล้วนะคะออนิวก็นอนหลับนะคะส่วนมิโกโตะก็ขยันขันแข็งเช่นเดิม เลี้ยงน้องนะคะ คือทำได้ดีนะคะเดี๋ยวทำอาหารไว้ให้เด็กๆก่อนเนาะทำเป็นอะไรดีอ่ะ เอ่อทำเมี่ยงยวนหรือทำซูชิทำเป็นซูชิละกันเนาะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะได้ทานซูชิแล้วก็ เอ่อมีสมาธิในการทำการบ้านเนาะแล้วก็ ฉลาดด้วยอ่ะเขาว่ากินปลาแล้วจะฉลาดนะคะ ก็ เราก็กินปลาบ่อยนะแต่เราก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ทุกคน <laughs> เออ เดี๋ยวให้พี่มิโกโตะนะคะก็ มาช่วย เอ่อเล่นกับน้องหน่อยละกันนะคะ <laughs> ก็ต้องเล่นเนาะแต่เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยน้องจะนั่งได้แล้วนะถ้าน้องได้นั่งได้แล้วเนี่ยน่าจะทาน อาหารจาก โต๊ะได้แล้วมั้งเนี่ย อะ ยังไงลูก ออนิวออนิวนอนหลับถ้าจะเหนื่อยมากๆเลยนะเนี่ย
ของฟรีของฟรีโอ้ยผมเรียนหนักอะครับ ขอนอนก่อน
ได้ไหมครับ ออนิวคือ หล่อนะ ขนาดเด็กๆเนี่ยยังหล่อเลยนอนยังหล่อเลยอ่ะเฮ้ยมีแววมีทรงดีนะเนี่ยออนิวและตอนนี้นะคะเด็กๆเนี่ยก็สามารถ ทานอาหารลองอาหารได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องโซเอ่อน้องยูกินะคะมาลองอาหารก่อนเลยนะคะนี่อ้ำอ้ำนะจ๊ะบึนบึน
อ้ำ ฮบยำยำยำโอ้ ยอร่อยจังเลยค่ะ
ดูเหมือนเขาจะชอบเลยนะเนี่ย แต่ว่าเด็กเขาชอบเล่นนะเนาะทุกคน อ๋อ ยูกิรักไอศครีมนะคะ เออ ก็ไม่แปลกนะคะ มีแค่ออนิวที่ไม่ชอบไอศครีมนะคะ <laughs> เอ้ย เล่นสกปรกเลย ถ้าสมมติว่าเจออาหารที่ชอบหรืออาหารที่รักเนี่ย น้องก็สามารถโตได้นะคะ อ่ะ นี่คือกฎของเราเองนะคะ ไป เดี๋ยวอุ้มวางก่อนเนาะ อ่ะ ส่วนพี่มิโกโตะมาเอาน้องโซระมา มาลองอาหารหน่อยไหม หรือยังไง มามามา ช่วยโซระลองอาหารหน่อย อ่ะ นี่ลองเป็นไอศครีมเหมือนกันเลย จะได้จบๆนะคะ นี่มิโกโตะ อย่ามัวแต่ดูทีวีทำไมเด็กๆชอบดูหมาป่าจังเลยอ่ะ หรือว่าเราจะต้องมีลูกเป็นมนุษย์หมาป่า เอ๋ ยังไงก็ฝากตั้งชื่อลูกล่วงหน้าด้วยนะทุกคน ก็เราก็จะมีลูกหมดแหละ ทั้งแวมไพร์หมาป่าจอมเวทนางเงือก เอเลี่ยนนะคะ เนาะ มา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 ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องโซลานะคะ ได้ลองไอศครีมนะคะ แต่คิดว่าจะชอบแหละ ไม่มีใครไม่ชอบนะคะ นอกจากน้องออนิว น้องออนิวคือไม่ชอบทานไอศครีมนะคะ เอ้ย อ้าว ผมคุณแม่บัง เออ โซล่ารักนะคะ กับการทานไอศครีมนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเราจะพยายามลองอย่างอื่นด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติเราอยากให้ลูกโตก็คือยัดไอศครีมไปก่อน แต่ถ้าสมมติว่าน้องไม่ชอบไอศครีมเนี่ย ก็ต้องลองอย่างอื่นด้วยนะคะ นี่บึ้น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 ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะวางแผนจัดงานวันเกิดให้เด็กๆก่อนเนาะ จะเด็กๆจะได้แบบว่ามีวันเกิดที่ดีนะคะ เฮ้ย จะเป็นวันเกิดที่ดีจริงๆปะเนี่ย นี่โทรเลย จัดงานวันเกิดหน่อย สวัสดีค่ะ ว่าจะวางแผนจัดงานวันเกิดอะค่ะ อ่ะ มาจัดงานวันเกิดนะคะ นี่เลือกนะคะ เป็นน้องโซระน้องยูกินะคะ ก็เอ่อแขกก็คุณเคนอิชิ ออนิวนะคะ เพนนี่นะคะ แล้วก็อีกคนใครดี มิโกโตะเนาะ เออ ก็ต้องเลือกอยู่แล้ว แล้วก็คุณแม่เจนนี่นะคะ อ่ะ เลือกเลย มาจัดที่บ้านนะคะ เราจะเลือกอันนี้ดีไหม บริกรดีไหม ไม่ต้องเลือกหรอกเนาะ อ่ะ มาจัดที่บ้านนะคะ เรียบร้อย อ่า คุณแม่ คุณแม่ต้องทำเค้กแล้วนะ คือตอนนี้เราก็ยังไม่โหลดมอดนะคะทุกคน ก็ต้องใช้อาหารในเกมก่อนนะคะ ซึ่งอาหารในเกมก็ไม่แย่นะทุกคน มันอาจจะไม่ได้แบบว่าว้าวซ่าขนาดอาหารที่เป็นมอดระบบนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่แย่นะ เออ เราก็จะพยายามโหลดมาละกัน แต่ว่าส่วนมากเราจะเน้นไปที่เสื้อผ้า ผมเผิมอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะ เพราะเราอยากจะแต่งซิมให้ได้แบบหลากหลายรูปแบบ หลากหลายหน้าตา หลากหลายไทป์นะคะ ปักเทียนนะคะ เดี๋ยวให้น้องมาเป่าเทียนเลยนะคะ นี่ เอ้ย มันใช่หน้าที่ไหมลูก เจนนี่ เจนนี่ อย่าเพิ่งถู <laughs> ไปเอาลูกมาเป่าเทียนก่อนนะคะ เจนนี่นะ เออ ไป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  ส่วนออนิวก็คือนักทำความสะอาดชั้นดี อ้าว แล้วยายเพนนีไปทานซูชิของคุณ เอ่อ เคนอิชิทำไมเนี่ย เพนนี คุณเคนอิชิเอาออกมา จะไปแย่งเขาไม่ได้ เพนนี เธอต้องใจเย็นๆ เธอต้อง เธอต้องหัดใจเย็น ต้องเป็นแสงดาวนะ อ่ะ คุณแม่หยุดพูดพร่ำกับ เอ่อ เพื่อนสาวก่อน ช่วยไปเอาลูกนะคะ มาเป่าเทียนก่อนเร็วๆ <laughs> ยายเพนนีตกใจอะไรอ่ะ ตกใจเก่งนะคะ มามามา ส่วน เอ่อ มิโกโตะเนี่ย เราก็จะให้ไปเอาน้องโซระเนาะ มาเป่าเทียนละกันนะคะ เอ้ย คุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนอุ้มมาให้เป่าเทียนเอง เอ้ย Happy Birthday นะคะ เออ เห็นไหม นี่ แล้วก็กินซูชิต่อเลย ทำดี เดี๋ยวให้ออนิวปักเทียนต่อนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ยายเพนนีน่าจะสว่ามปามเค้กของเรา มามา หนึ่ง สอง สาม นะคะ เป็นเด็กแนบอกนะคะ เออ ก็มาด้วยผมสีขาวเลย แต่ว่าเราจะเปลี่ยนให้เป็นผมแดงละกันเนาะ เพราะว่าเราตั้งใจให้น้องเนี่ยเป็นผมแดงนะคะ อ่ะ ขอช่วยคุณแม่เนี่ยมาเป่าเทียนก่อน ยูกิ มาเร็ว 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 อ่ะ ยังไม่ใช่เวลากอดกัน เพนนี อย่าบอกนะว่า โอ้ คุณเคนอิชิ อุ้มลูกมาเป่าเทียนทุกคนเลยนะคะ เอ่ย คือแบบโซล่าคือมาผม ผมขาวเลย แต่เราจะเปลี่ยนเนาะ เพราะอยากได้เด็กผมแดงนะคะ นี่เย่ เติบโตแล้ว โตแล้วเราก็จะได้ไปดูเด็กๆในแคสกันนะคะ ว่าหน้าตาเนี่ยจะมีแววออกมาดีไหมหนึ่ง อุ๊ย สอง สาม เด็กจุกจิกจู้จี้นะคะ อืม อยากได้เด็กแบบปกครองตัวเองได้อะทุกคน อ่ะ โอเค คนนี้ผมดำเฉย เออ มันไม่ได้นะ เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของยูกิก่อนนะคะ นี่ทรงผมนี้ก็น่าจะเหมือนกับตอนที่น้องเป็นเด็กนะคะ น่ารักมากเลยอะทุกคน คือน้องจะแบบเหมือนมีแก้มตุยๆนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุด เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นน้องโซราเป็นผมสั้นนะคะ เฮ้ย ดูดี เออ ก็ในเมื่อน้องผมสั้นแล้วน้องต้องผมสั้นตลอดนะจ๊ะโซรา นี่มีแก้มด้วยนะคะ ทรงออกมาเนี่ย น่าจะออกมาดูดีเชียว อันนี้ก็จะเป็นชุดนอนนะคะ ชุดปาร์ตี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำค่ะ ชุดหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ชุดต่อมานะคะ ก็จะเป็นชุดหน้าหนาวค่ะ ในส่วนของน้องยูกินะคะ เราก็อันนี้ก็จะเป็นชุดประจำวันนะคะ ชุดทางการ ชุดนอน ชุดปาร์ตี้ ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อน แล้วก็ชุดหน้าหนาวค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน น่ารักเนาะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกแก้วมังกร แล้วก็ปลูกบลูเบอร์รี่นะคะ ปลูกสตรอเบอรี่ แล้วก็ปลูกบลูเบอร์รี่นะคะ ไม่รู้ว่าจะปลูกได้ไหมเนาะ เอ่อ เราจะพยายามใช้พื้นที่ในบ้านให้เกิดประโยชน์นะคะ เฮ้ย ซิงในห้องน้ำสกปรก แม่คะ ทำอะไรอะคะ ปลูกต้นไม้จ้า แม่กำลังปลูกต้นไม้อยู่นะจ๊ะ โอ้ย ทุกคน เราปลูกต้นแก้วมังกรได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีเงินเนาะ อุ๊ย อ๋อ ตอนนี้อะไรเนี่ย ปลูกเอ อ๋อ ปลูกแก้วมังกร ก็ตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ที่ สองหมื่น ซิมโมลิออนนะคะ เดี๋ยวสักประมาณ ห้าหมื่น เนี่ยเราน่าจะย้ายไปที่อื่นได้แล้วแหละเนาะ อ่ะ อันบลูเบอร์รี่ปลูกไม่ได้เราเก็บไว้ก่อนละกันเนาะ ปลูกได้สองอย่างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่อ่ะ เดี๋ยวลองสตรอเบอรี่ซิว่าจะได้ไหม <laughs> ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ปลูกแค่สองอย่างก็ได้เนาะ สตรอเบอรี่ก็เพื่อที่จะได้ลูกสาวนะคะ นี่ เอาปลูกไม่ได้ เดี๋ยวเราก็เก็บไว้เหมือนเดิมละกัน ถ้ามันปลูกไม่ได้เนาะ ปลูกได้ไหมยังไง เอ่อ โรงเรียนจะเริ่มต้นอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค เด็กๆก็จะได้ไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้คุณแม่ปวดฉี่ ไปเข้าห้องน้ำก่อนไหม เจนนี่ เดี๋ยวเราจะให้เจนนี่เนี่ยไปเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ มาเลยมาเลย เจนนี่มาเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดด้วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านรกมากเลยนะคะ คือรกสุดๆไปเลย เด็กๆก็คุยกันจ้อมากเลยนะคะ เอ่อ น้องออนิวมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น ก็ดีใจด้วย <laughs> ดีใจด้วย
เจ้าหญิงน้อย เฮ้ยโตขึ้นแล้วอยากเป็นเจ้าหญิงน้อย อ่ะ กินเข้าไปแล้วจะได้เป็นเจ้าหญิงไหมเนี่ย
ของเล่นนะ ห้ามเอาเข้าในปากนะจ๊ะ เออ อ่ะ นี่ให้น้องมาเล่นของเล่นก่อนนะคะ น้องจะได้เพิ่มทักษะนะคะ ส่วน เอ่อ ไหนดูอีกห้องหนึ่งซิ ตอนนี้น้องเจนนี่ก็กำลังสอนบัตรคำนะคะ ให้กับน้องยูกินะคะ นี่ยูกิจ๊ะ อันนี้เรียกอะไรอ่ะ
อันนี้เรียกตาตา
เฮ้ย เก่งมากเลยจ้ะ
เฮ้ยหนูไม่อยากฟังบัตรคำแล้วอ่ะ หนูไปเล่นได้ไหมคะ
<laughs> หนูก็ออกมาสิจ้าลูก มา เดี๋ยวให้น้อง เอ่อ ออนิวทำการบ้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยวช่วยฝึกสุขาให้กับน้องยูกิด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้ออนิวเนี่ยก็ เรียนได้เกรดดีมากเลยนะคะ เฮ้ย ตอนนี้ผมใกล้จะได้เกรด เอ แล้วนะ เดี๋ยวผมจะโตแล้วนะทุกคน เฮ้ย การเวลามันไวมากเลยนะคะ คือ เราก็ให้น้องๆเนี่ยได้ เอ่อ ใกล้จะได้เติบโตแล้วเนาะ คือจริงๆเนี่ยเราก็แอบเล่นบ้าง บางทีก็อาจจะตัดมาไม่หมดบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็น ซีรีส์ที่ยาวมากเลย <laughs>
เอ้ย เด็กๆจะได้โตแล้วเหรอเนี่ยใกล้จะได้ย้ายบ้านแล้วสินะเรา
อืม จริงๆบ้านนี้มันก็ อบอุ่นนะทุกคน แต่ว่ามันก็อาจจะคับแคบไป เนาะ
ช่วยเล่นกับหนูหน่อยค่ะ
มามา นี่ ขึ้นเครื่องบินแบบนี้ใช่ไหม อยากเล่นแบบนี้ใช่ไหม โอ้ มิโกโตะคือแบบน่ารักอบอุ่นมากเลยทุกคน นี่ อุ้ยน่ารัก คือแบบ เราชอบมิโกโตะมากเลยอ่ะ อืม มิโกโตะคือ กาวใจสุดๆ เล่นกับน้องแบบน่ารักเลยอ่ะทุกคน ก็ เอาจริงๆบ้านมันอาจจะดูไม่ใหญ่เนาะ แต่มันก็ดูอบอุ่นอย่างว่าแหละ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะทำ challenge นี้เนี่ยเราก็ต้องย้ายไปบ้านอื่นด้วย จะอยู่แค่ที่นี่ไม่ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราทำอาหารเนาะให้เด็กๆไว้ทานก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะทำเป็นไก่ม้วนนะคะ นี่ส่วนพี่มิโกโตะก็วาดรูปนะคะ แล้วก็ เอ่อโซระเนี่ยก็นั่งเล่นแท็บเล็ตนะคะ อยู่ตรงนี้ เอ่อในส่วนออนิว ออนิวกินอะไรซูชิเหรอลูก มามาทุกคนมากินข้าวกันก่อนนะ มาจ้าเด็กๆมากินข้าวกันนะ แม่ทำไก่ม้วนให้กินนะคะ นี่เห็นไหมล่ะ ส่วนออนิว ออนิวหนูยังไงหนูใช้ตะเกียบเก่งหรือยังเนี่ย โอ๊ย ผมไม่อยากใช้ตะเกียบเลยอ่ะ แต่ผมก็ชอบกินนะ ซูชิยำยำยำวันนี้รสชาติดีจังเลยอุ้ย ปลามันสดหรือยังไง แม่คะหนูอยากกินซูชิเหมือนพี่ออนิว ยังไม่ได้นะจ๊ะหนูยังกินซูชิไม่ได้นะคะ เพราะว่าซูชิเนี่ยมันเป็นปลาดิบเนาะ ก็ให้พี่เขากินก่อน หนูเป็นเด็กอยู่หนูอย่าเพิ่งกิน เออ ก็ส่วน เอ่อ น้องยูกิก็นอนนะคะ แล้วก็ผลงานของมิโกโตะก็เหมือนจะดูดีนะคะทุกคน เฮ้ย ดูดีใช้ได้เลยแหละ นี่จุ๊บฝันดีน้อง เอ่อ โซระด้วยนะคะ และวันนี้ก็เป็นเทศกาลแห่งการเก็บเกี่ยวนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ พร้อมกับความน่ารักนะคะ ของน้องยูกิ น้องออนิว แล้วก็มิโกโตะนะคะ อี พี หน้าเนี่ยเราคาดว่าเราอาจจะได้ทำการเติบโตให้กับน้องออนิว แล้วก็เด็กสาวสองคนอาจจะได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่นด้วยเนาะ ยังไงเนี่ยฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังไงก็เอ่ออยากเล่นให้มันถึงหนึ่งร้อยคนจริงๆ ช่วยฝากตั้งชื่อลูกๆให้เราด้วยนะ เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ